บูสกายอ่ะแล้วบอกว่าฝากว่าขอโทษพ่อใหญ่รีเฮียกับพ่อใหญ่หลีหงเลยเด้อครับแล้วว่าแนวนี้
ว่า
ขอโทษว่า
ว่าอั่นเลาบ่ได้เล่นเกมนำเลาโหลดเกมใหม่อิหยังบ่สักอย่าง
เนาะ
อ๋อ
จ่ายเงินมาเอ้ยมีตัวมีตัวเออโอ้ยหมอนี่เมีย
พี่โตพี่โตพี่โต ลงลง
ที่บอกกูเก็บปืนเก็บหยังเนาะ
ลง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 
โอ้ยมาสร้างจากวัดคมแท้นอคนนอ
เบิ่ง
มาสร้างจากชักตาขาดแท้นอ
เด้อตัวหนึงอยู่ไส อู้ อยู่พุ่น
หาเก็บของเลยกูบ่เล่นนำมึงดอก เฮ้ยมีตัวไก่เฮา
โอ้
เจอกู152นัดมึง
อ้าว
ได้ให้พุ่นแล้วสู้อะ
มาออกมาไม่เอา
เดิน มา
I got supplies.
เดินมา พร้อมเด้บาน พร้อมลุยเด้มันมีตัวมีตัวเลย
มี ดูกองขางเอียงห้อง เดี๋ยวฟังเสียงอีกก่อน
น็อกหนึ่ง
ไว้
บักประวิตร
อยู่บ้าน
Watch out!
เรื่องขางนี่ก็มี จะมีตูดคนป่วยเถอะดิ
เจ้าป่วยอยู่ก็ยังไปเตือนเรามาเล่นเกมอยู่เนาะ
ต้องเรียนดิ บ่เรียนบ่ได้เลย
เอ้ามันไปใส่เราไปยี่ลี่
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใส่
ชั้นสองเอ้ย
Watch out!
ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
โอเคโอเคนี่ไง
Help!
เฮ้ย
โอ้
เนาะ อุ้ยใครทำน้องพี่อ่ะ
เดี๋ยวลงมา
เสียง
เอ้า
สร้างบ่จับขึ้นจักตูแท้
โอ้บ่เสียดายเถอะ ทำไมผมทำไม
Watch out!
ได้บ่
แต่อยู่ได้อยู่
Thank you.
กำลังไป หลัง
ไว้
โอ้ยมึงไปใส่คูณ4มาแต่ตอนไหนวะ มันออกไปรีบมันออก ตามข่อยมา
ปั๊มยา มันไปหารถแท้
เจ็บมากเจ็บมาก
ไว้ ไปปะสูบน้องก่อน วนไป หามึงดีผมไป
เบิด
Thank you.
สวย
มันเหรอ
สวย เยี่ยม ฟาร์มก่อนมา
ฟาร์ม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 ไปฟาร์มไป
สุดยอดสุดยอดสุดยอดทีมนี้ทีมเฮานะ
เฮ้ยสุดยอดอยู่แล้ว เกือบบ่รอดข่อยยิงเขาบ่ถึงเมื่อกี้ ดีนะดีนะมันเจ็บ
เออ
ระยะประชิดคือยิงสู้เขาบ่ค่อยได้วะ
ว่าถือดีแหละเนาะ ต้องพิจารณาไหม
เรียนหน้าเลยเนาะ ลบเกมลงใหม่บ่
บ่ได้เลย แม่น บ่ได้เลย เฮ็ดแนวนี้ตายเลยเด้ตายก่อน
ไป
น้องไปไหนน้องหลุดเหรอ ไหนอะ
น้องได้นี่
โหล
เฮ้ยมีตัวอยู่ตรงบ้านเขียว
เฮ้ย
ตัวใหญ่บ่ ชั้นสองบ่หรือชั้นหนึ่ง
ไอ้ นั่นหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งกระยัด
หนึ่งหนึ่ง โอ้เบิดตี้เบิดตี้
ฮะ
เบิดตี้
มึงมีเน็ตได้บ่
เฮ็ดแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเน็ตมีเน็ตอยู่
สันสอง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 
เน็ตไปเน็ตไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โอ้ยมาเร็ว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 
ใจเย็น
โอ้ยถือไฟ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อยู่ไส
โอ้ยขอถือไฟขอถือไฟ
เบิดโอ้โหบ้าเอ้ยมา
สวย
ใช่ไทยเฮา
ซ้ำเนี่ย ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
เอาน้องเอาน้องตาย <laughs>
สุบไปสุบเนาะ
มันยังไปชุบได้อยู่ เดี๋ยวเฮียเจ้าไป ในฐานะเจ้าเป็นพี่ใหญ่ คูณ6คูณ3ข้างล่างคูณ4มีเบิด ใครอยากได้หยัง
มีถ่ายมีคูณสามอยู่เนี่ยดัสไน
แล้วเราก็จะทำหน้าที่ไปชุบฮะโอ้โหคูณหกก็สบายใจเลย ระเบิดสั่งการได้ดีมากเลย มีรถมา
เอ้ยลงมา ห่วยมันประกันมาอย่างหือ มันมีหยังอยู่นี่
โอ้ยตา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 ย
เจ็บเจ็บ
ไปแล้ว
รถมาอีกล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ขี่รถมา
จอด
ตาย
จอดเซบู
เดี๋ยวไปชุบน้องก่อน
มันไปเลยแล้วมันจอดวะ
อย่าเฝ้าไปเด้อเบิ่งกันก่อน
อ๋อเดี๋ยวเห็นละ
อยู่หม้องไหนเห็นบ่
Watch out!
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
เอากันเด้อเด้อเด้อกำลังมาซุบ
เออโอ้ยบักอันนี้
I'm recalling a teammate. Thank you.
ไอ้มันอยู่ข้างดาดฟ้าตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Thanks. Help!
โอ้ my god
โอ้ ย
ถือไฟ
หนูอยู่หลังบ้านเขียวค่ะมันซะ
เดี๋ยวไอไปชุบเดี๋ยวไอไปชุบ
โอ้ยคือหลายแท้
นั่น
สวย
ถึงแล้วนะตัวนึงนะ
สวยผมสวย
เดี๋ยว
ผมคำไว้เด้อย่างไว้ย่างไว้ย่างไว้เออน้องน้อง
น้องน้องน้องมาช่วยพี่ได้
ตายเบิด
สวยผม
สวยเบิร์ดเบิร์ด
โง่ย เฮ็ดเขาโหดทีโล
โอ้ยมันบ่ได้ดิ
ไม่แม่นดิบ่
มันมาลำมากวยอยู่จังได๋
โอ้ โห
Thank you.
โหดมัน20คิวเลย
มาลำมากวยอยู่จังไดเนาะ
วงมาเด้อป่ะมีรถบ่เขาว่า
มีรถอยู่หม้องเก่าเฮานี่ล่ะ
เฮ็ดแห้งเลยเนาะเป็นของแห้งเลยเนาะ
โตนี่เนาะเอ้าไปเอาปืนถิ่มให้หยังละบาด
ตัวเขาสิเด้ มีถ่ายอยู่คู่บ่
มี
บ่ได้ใส่ เพราะว่านี่
ใส่
เฮ้ยตัวมาบ่เอ้ยเรื่องเฮาโอ้ยไทเฮา
อ้าว
อยู่ใน
นี่ว่าโอ้
ศพเลยบัว กับเพื่อน
นี่เป๋าซิปอยู่เทิงนี่เด้อ
มันอยู่ในศพ
เป๋าซิปอยู่เทิงนี่
โอ้ ผู้ใดอยากซื้อของยังบ่เงินหลายหลาย
ก็สิบ่ได้ซื้อดอกเฮาวงมาล่ะปะ เอาวงดีกว่า
น้องยังไม่มาเลยน้องอยู่ไกลมากเลย
ไปรับ ก็ค่อยเล่นไปก็ได้เรียว
ทำเนาะ อืม ไปอยู่บ้านแชมป์เฮาก็
เนี่ย ก็ค่อยเล่นไปก็ได้
24 ตัว
เอานี่บ่
อืม ไป
มันเหลือหลายนะ
เบิ่ง ทั้งซ้าย อาจจะทั้งซ้าย
Marked a location.
เออ เอาเล่นอยู่นี่ก่อนก็ได้ ค่อยๆไปเอาค่อยๆไป เดี๋ยวค่อยเบิ่งหลังก่อน
แล้วก็ฟัง
มีอีกบ่
อืม วงไปแล้วเว้ย
ลงไปว่ะ
วงไปจบอยู่
อยู่ไส
โอ้ เขาต้องนี่บ้าน
เราสิเข้าไสวางแผนก่อนนะเอา
นี่บ้านแชมป์
หึ
บ้านแชมป์นี่เลย
จะเล่นยากแต่บ้าน
นี่ เนินนี่ เนินนี่ล่ะ
เขาคือบ่ขึ้นปีวะ
ดี เอ๊ะ
ปีขึ้นเนินเว้ยมองสิเล่นง่ายเรื่องเด้ หรือสิเอานี่บ่แล้วแต่เจ้าเด้เอา เจ้าวิเคราะห์มันก่อนนะ เป็นตลับหลายทางไว้บ้านสามแยกแหมโอ้บ้านเข้ม
ไป
หรือจังไดเอาแล้วแต่เอา
มา
ไปทีมงาน
เดี๋ยวพาไป
น้องนุ่งขึ้นรถ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งท้ายไปเบิ่งขวาไปเด้อ
กัปตันทีมมันพาไป เราสิอยู่บ่เหลือหลายแฮงเด้นี่ แม่กระตุกแท้
บาทสุดท้ายของพวกเรา
พวกกำลังทยอยเข้าวงกันนะ
นี่เขาเจ้าเนินนี่
หลายกลางวงเลยล่ะนี่ เอานี่เลยบ่
สุดยอดปะ
กลางวงเลยบ่เฮา
เออ
โอ้โห เป็นตาย่าง
โอ้ย
แต่ย่างบ่เนาะกูหานอนน้ำไปบ่
<laughs> นอนในไปเถอะ
เดี๋ยวได้ข่อยอยู่บ้านแตกเด้อ ได้เล่นไสดีวะ แม่ง บ่ฮู้ว่าสิเล่นไสเว้ย เดี๋ยวข่อยมาเช็คบ้านแตกก่อน
เออเช็คบ้างมันแตกพอดีแม่นแม่น ไปอยู่ทางมันแตกอะพอดีเลย
กระจายกันไว้เด้อ
ขึ้นหลังคาบ่ได้บ่วะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมันได้ขึ้นบ่ได้ก็กุมขึ้น เฮ้ย
ขึ้นหลังคา
คนสิเบิดแล้วเฮ้ยแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยบ่นอกเสยบ้าเอ้ยอีกนัดเดียวเข้าหัวดังแป้งหลด โอ้ย
จักโตจักโต
สงสัยกอเขาเยอะ
ตัวหนึ่ง หมวกสามเห็นซูมไปเมื่อกี้
ทางอะไรล่ะ
ทาง
โอ้เห็นแล้ว
Watch out!
ไหน เฮ้ยเอาแม่
โอ้ยนี่แหละ
ตาย
มาอย่างไรของมันวะมันเรียนมั่งเลยวะ
ตายเออหมอ เรียนสุรูสุรูอีกซุ่มหนึ่งเดี๋ยววะนอกอยู่เด้
หน้าข่อย ตัวหนึ่ง
Watch out!
โอเคแยกกันเด้อหาระเบิดมา
มาแล้วครับข่อย มันมาแล้วสองตัวเลยมาเปิดทีมเลย
โอ้ระเบิด
โอ้ยหลัง หลัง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 
ผมมาพี่ เฮ้ย
นี่แล้วคันมากลางวงสิเหรอ
ทางนี้ทางนี้ก็มี
Marked a location.
เซตสโมกไว้โหลดเซตสโมกไว้โหลด
Help!
เออโอ
งาน้
ย
แม่งบาน
หลัง
นี่ใส่เรา
โอ้ยก่อสร้าง หลังเนินอะลงเนินไปอะ
อู้คือหลายแท้
Help!
โอ้บ่ได้ดอก
โอ้ย
โอ้
โอ้ยหลายแฮง
เข้ามากลางโพด
เฮ้ย อืดสิ้นสุดเลย สุดจริง
มาแก้มือใหม่แก้มือใหม่
ทางเลยเนาะ